สวัสดีครับ มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้สิโยบันปลามิแต่เทเป็นหนาเงินใส่กับบ่มี <laughs> ในช่องกินกินไปไป Channel นะครับ มื้อนี้ได้หลายอย่างครับบักแตงตำบักแตง อ่อมแล้วก็แกงเห็ด ละเอ้ยเบิ่งเอามีหลายอย่างโพด อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามธรรมเนียมเติมยาก่อน นะ มาบ่ต้องเว้าหลายเปิ้งน้ำลาย จะละเลย เอ้ย เอานี่ก่อนครับแกงเห็ด นี่เห็ดแกงเองได้สิบอกให้หัวหน้า แซ่บ เห็ดเฟือง บักแตงสูตรซิเกตนะครับ บ่ปอกเปลือกตั้มมันสิกรอบ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อขาน้อย บ่แม่นเบิ่งซื่อๆเด้ มาตรฐานแฮง แซ่บหลายหัวหน้า อืม นี่เบิ่งผักขาครับ อืม แบบนี้เลย จังไดก็ฝากเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ขาหน่อยในเด้อ ตำแตง โอ้จะว่าสูตรที่เกดอก สูตรบ้านข่อยดีกว่าเดี๋ยวเขาสิว่าบ้านบ้านกูไปตำในนี่เด้อสิว่า มื้อนั้นไปพ้อหัวหน้าเผ่าเนาะอยู่ห้วยแสนงอู้โชคดีแฮง บางคนสงสัยว่าเออหัวหน้าเผ่าคือผู้ใด นั่นเห็นบ่บางคนบ่รู้จัก ใครสิติดตามผมนะครับ หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่อง ครับ ไปกดติดตามเพจเราไปเบิ่ง ม่วนเราเว้าม่วนสิเลย เดี๋ยวจะลด บางคนมื้อนั้น เฮ้ยหัวหน้าเผ่าคือใครอ๋อ ผมชอบในผลงานเพิ่น พอดีก็ไปนั่งถ่ายคลิปแล้วเพิ่นมาจากทางใด ก็เลยเดี๋ยวไปพ้อเรา ไม่ใช่ตุ๋ยมือมันตุ๋ยบ่ได้เป็นน้ำ อืม ในเพจในของผมไปเบิงมักมักแล้วก็ชอบแต่แซ่ต่อให้คนอื่นเบิงในเด้อครับข้างใน เด้อหัวหน้าเด้อ แซ่บอีหลีเด้อนี่ มากินข้าวกันเด้อครับ จังไดก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจครับผู้ที่ติดตามทุกคนครับที่มาให้กำลังให้กำลังใจ มีความสุข เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เกิดเต็มที่สิซื้อออกไปให้คนเบิ่งได้เห็น ให้เจริญอาหาร กินข้าวแซ่บ การกินข้าวก็มีร้อยแปดวิธีคือจะโบโบว่าแหละเนาะโบพาลุยนะ ก็ ของผมอาจจะเป็นวิธีที่หนึ่งแหละกินแบบสมัยโบราณ <laughs> สมัยแต่ก่อนเขาว่าจังซี่ มันบ่มีไฟฟ้า เขาก็พากินข้าวตะเวน ฝ้าวกิน ฝ้าวมีแห้งเพื่อมีสงครามสงครามมีโจรปล้นพ่อบาทอยู่ไกลชายแดนเนาะ แต่มีแห้งนี้ ก็เลยเป็นที่มาของการกินข้าวเร็ว มันบ่มีวิธีใดผิดวิธีใดถูกหรอกครับ อืม แซ่บ มาครับกินข้าวนำกัน จังใดก็อยู่ให้กำลังใจซอยกด กดไลค์กดแชร์บ่หนักดอกหัวหน้าที่เบิ่งแล้วก็ซอยกดกันแหน่มันเบิ่งซื่อๆอืม เอาเบิ่งม่วน บ่ต้องแซ่ผมทุกคลิปดอกคลิปใดที่เบิ่งแล้วเออมันคือไปต้าให้บักนั่นบักนี่ที่เขาแซ่บแซ่เบิ่งกันนะ ประมาณนี้ บ่ต้องฮักจากคลิปจนคนโก้หลายดอกแต่ทางนี้น้อยแต่ว่าด้นๆนะคือจังเก่าไซยันน่ะนะ มาเป็นกำลังใจแท้ด้วยครับ กินกินไปไป Channel เราฝากเบิ่งของหัวหน้าเผ่านำหัวหน้าเผ่า เราทุกเรื่อง มามาครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ จ่าคิดคนโก้ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามนะครับ เพจกินกินไปไปแล้วก็จ่าคิดคนโก้ จะได้ก็ฝากเพจอีกเอ่อหัวหน้าเผ่าเพิ่นนำแน่จะได้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ฝากติดตามเอ็นดูผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอมีความสุขความเจริญนะครับสาธุสวัสดีครับ